เพลงมา
โยซือสวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับที่ก็อยู่กับเกม ROV Arena of Valor กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะพอดีนะครับมันมีกิจกรรม Nakroth Dimension Breaker มาซึ่งตอนนี้กำลังให้ทำการสุ่มกิจกรรมนี้นะครับผมเพื่อเป็นการต้อนรับสำหรับ skin Nakroth skin Dimension skin ที่สามนะครับผมผมก็เลยทำการเล่น skin Tel'annas DimensionBreaker นะครับผมนะและบังเอิญบังเอิญนะครับ ผมได้เจอ Violet skin DimensionBreaker อีกอ้าวแล้วครับจังหวะนี้ ทำการเล่นคู่หูทั้งสอง skin เลยนะผมเป็นการต้อนรับของ skin Nakroth นั่นเองนะครับผมเนาะโดยนะผมเนาะให้ Violet นะครับผมเนาะไปอยู่ในมังกรนะส่วนผมนะไปเจอกับแพนด้าตรงนี้เลยนะครับผมเนาะก็เล่นในเลน Dark Slayer นั่นเองนะครับผมเนาะก็ skin Nakroth นะตอนนี้เปิดทำการสุ่มกิจกรรมแล้วนะครับผมเนาะสำหรับใครที่อยากจะได้นะผมเนาะลองไปสุ่มกิจกรรมได้เลยนะครับผมเนาะก็ผมเห็นบางคอมเมนต์ก็หมดไปสัก สองพัน สามพัน กว่าคูปองมากหรือมากกว่านั้นนั่นเองนะครับผมนะลองไปสุ่มกันได้นะแต่ขอภาวนาให้ทุกคนได้นะครับผมนะ อ่าครับก็ตอนนี้ผมผมก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะหาของก่อนละกันนะครับผมเจอแพนด้าไม่รู้สิครับว่าผมจะแจกจัดหรือเปล่า อ่าบัตเตอร์ไฟครับได้ Nakroth แล้วผม first blood ไปแล้วครับผมเนาะสวยงามมาก ก็นะผมเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะผมทำการรีวิว Nakroth DimensionBreaker นะซึ่งผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเนาะก็เดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันนะครับอันนี้ครับผมก็ โยกนะผมจากเลน Dark มาสู่เลนกลางแล้วจะขึ้นเลนบนนะผมเพราะว่าบนสามตัวนะครับผมเนาะฝั่งตรงข้ามมีแก๊กอิลูเมียนะผมเป็นตัวที่ combo นะผมแล้วก็ไฮยาเตะอีกตัวหนึ่งด้วยโอเคมาเคลียร์กลางสักแป๊บหนึ่งครับผม โอเค อ่าโรเลออนมาช่วย support นิดนึงครับผมเนาะแต่ผมมี ulti พร้อมนะครับผมแน่แอลซ้ายครับผม อิลูเมียครับกับแก๊ก คู่หู combo นรกเอ้ย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ่าครับเอาละครับจังหวะนี้ล้อมอนุสาวรีย์ชัยครับผมตอนนี้โซนแม่น้ำครับผมเอาละครับ fight กันเกิดขึ้นครับผมลิกเตอร์ผม ulti เข้าไปครับผมเก็บ kill ของเทอาอิลูเมียไปได้อ่าครับเจอคู่หูกับไวโอเลตจังหวะนี้ครับผมมาช่วย flicker โยกเข้าไป อือหือบัตเตอร์ไฟไหลได้ไหมไม่ได้อุ้ยเลือด low นิดเดียวแหมรอดไปได้ไงครับเนี่ยนาคอสอยู่กลางครับผม มาครับมาช่วยเลนบนหน่อยละกันนะผมนะมี carry สองตัวครับผมภาคของเกิดเมื่อไหร่ครับบอกเลยครับว่า โกงแน่นอนครับช่วงนี้นะผมก็ไวโอเลตกับเทวนาปัดแผดมาโคตรแรงเลยครับจังหวะนี้อ่า recall ครับผมเนาะ เนี่ยเป็นการ recall ที่แบบว่า ผมชอบนะคือ skin Dimension Breaker ทั้งสอง skin นะไวโอเลตกับเทวนาเนี่ย ผมชอบนะการ recall นะผมเนาะแล้วเป็นคู่หูกันด้วยนะผมผู้หญิงสองคนนั่นเองนะครับผมเนาะ อ่ะ โอเคมาเคลียร์เลนล่างหน่อยละกันนะผมเลยโรยออนมาเคลียร์ให้ ก็นะครับ อุ้ยโดน ulti อีลูเมียนิดนึงครับผมไม่มีอะไรปัญหา ก็นะผมสองตัวนี้เนี่ย อัปเดตมาปรับโคตรแรงนะครับกลางเกมใน late game นะครับผมนะแต่รู้สึกว่าเหมือน Tel'Annas ผมที่ผมยิงไปเนี่ย อ่าเหมือนจะระยะน่าจะหายไปนิดนึงนะครับผมเนาะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ระยะหายไปนิดนึงครับผมแต่ตอนนี้ผมกดแพนด้ายับเลยครับจังหวะนี้อ้าวโรเลออนครับผมโดนแอลซ้ายครับผมพุ่มมรณะ ตอนนี้ผมมาช่วยมาช่วยเคลียร์เลนกลางหน่อยละกัน รู้สึกว่าแก๊กจะไปเวทบัฟฟ้าน่าจะดึงบัฟฟ้าแล้วมั้งเนี่ยเอาแล้วครับจังหวะนี้ fight เกิดขึ้นแล้วครับโซนแม่น้ำ เอาแล้วครับอุ้ยลูเมียมันมาผลัก stun ครับผม แม่ โอเค เอาครับเลนบนมีประเด็นอีกแล้วผมต้องไปเคลียร์เลนบนต่อครับแพนด้าปล่อยช่างมันครับผมจังหวะนี้เพราะว่ายังไม่ถึงนาทีที่ห้าครับผมไปช่วยกับคู่หูเอลเลตหน่อยละกันอีลูเมียครับ stun ไม่โดนครับไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ครับผม stun เข้าไปเช็คระยะหน่อยครับผมจังหวะนี้เอ้าไวโอโดนครับผมแต่ว่าครับผมเคลื่อนคอยค้ำครับผมเรียบร้อยครับเก็บแก๊กได้ครับผมฮายาเตะเอาไงฮายาเตะจากคุณไอบิดเหรอนั่นนะครับจังหวะนี้คุณไอบิดเข้ามาปุ๊บก็ตายสิครับรอใครแหมล้วงไวโอไม่ได้อุ้ยโดนตัน โอ้โหโคตรเจ็บเลย <laughs> แต่แพนด้าก็ดันอยู่ครับผมแต่ยังไม่ถึงห้านาทีครับป้อมยังไม่แตก อ่าครับกลับบ้านไปครับผมเนาะ แต่ผมอะ ไอ ดี ผมยังไม่มี skin ไวโอเลตนะผมผมอยากให้ จี เอ็ม เปิดกิจกรรมอีกรอบนึงนะ <laughs> ผมพลาดไปสองกิจกรรมแล้วอะไวโอเลตอะผมไม่มีตังค์ไงสามกิจกรรมดิ <laughs> โอเคไวโอบอกว่าขอสลับนะแล้วก็ผมบอกว่าโอเคได้เลยนะผมเนาะแต่ป้อมผมฝั่งฝั่งข้างล่างเนี่ยเหลือครึ่งหลอดแล้ว แหมดันซะไวเลย โคตรแรงเลยยังไม่ถึงห้านาทีเนี่ย อ่ามาเจอไฮยาเตะกันนะครับผมเนาะเลนบน มีค้ำช่วยค้ำสามตัวครับผมฝั่งข้ามสองตัวเลนบน เอ้าโดนดึงครับผมแต่ว่า flicker โยกครับผมจังหวะนี้ ulti พร้อม slow ทำ combo เข้าไปเอาละครับอุ้ย flicker นี้คุณไนบิดมาไฮยาเตะบอกคุณไนบิดทำไมวะเนี่ยกูเสียตายเลย เสียชีพอย่าเสียสัตว์ครับผม เอามังกรก่อนดีกว่าครับผม เออทีมเรายังไม่ได้เอามังกรเลยนะ <laughs> หรือเปล่าวะผมไม่รู้เหมือนกันผมอยู่เลนล่างผมไม่ผมไม่รู้เรื่อง อ่ะครับเอามังกรหน่อยแล้วกันนะผมบัตเตอร์ไฟยอบแดงครับผมอุ้ยเกือบโดนนูเมียนตีลัด มังกรไป <coughs> อ่ะครับมีเลกเตอร์ขอช่วยครับผมไวโอน่าจะยืนค้ำได้นะคือแบบไวโอ skill พิ้ว skill หนีได้แต่เทลครับยืนนิ่งอีสปอร์ตครับหนีไม่ได้เลยมีแต่ flicker โยกอย่างเดียว ครับเราต้องหาของหน่อยแล้วกันนะผมผมยังไม่ตายนะตอนนี้สอง kill กับหนึ่ง assist นะครับผม นาคอส buff แดงครับ ขอเช็คระยะหน่อยนิดนึง ไม่มี ก็ หลังห้าทีแล้วนะครับผมเนาะ บนสองตัวกลางสองตัว ฮายาเตะ นี่ขอเช็คระยะหน่อยแล้วกัน จังหวะนี้ แต่ตอนนี้ผมแก้ครับจังหวะนี้จะมาดูดผมเหรอนั่นแหละครับจังหวะนี้ดิกเตอร์มาช่วย support ครับผมโรเลออนสตาร์ลีไนท์ไปยกไปกล่าวล่าสถานะแต่ว่าโดนงัดไปหนึ่งทีครับผมเก็บ kill ไปเรียบร้อย อิลูเมียบอกว่าผมมาช่วยไม่ทันครับผมรีบเกินเกินแก๊กแต่เกือบโดน stun ครับผมอ้าวแต่แพนด้าแพนด้าน่าจะโดนเลนล่างครับผมเนาะแต่เราดันป้อมได้ละ โอเคครับถ้าเลนล่างได้ปุ๊บเราเอาเลนบนครับแต่ตอนยิงไปยิงไปโอ้โหอิลูเมียบอกว่าผมเจ็บหนักมาก stun ไปครับผมฮายาเตะบอกครึ่งหลอดอะไรครับเนี่ยทำไมเทลแผ่นนี้มันแรงจริงๆ <laughs> เอาผมนะนาทีที่หกแล้วนะครับผมเนาะเอาลิกเตอร์ล้วงหลังครับผมสวยงามมากครับผมล้วงฮายาเตะอีกหนึ่งตัวครับผม double kill ไปนาคอส เลนบนครับผมแต่ว่ามาคู่หูกับไวโอเลตหน่อยละกันดันป้อมฟรีสปอร์ตดีกว่าคนเราต้องจบที่ป้อมครับผมเรียบร้อยครับ เนี่ยผมว่าเนี่ยเล่นคู่หูกันเนี่ยเล่นแยกสองตำแหน่งเนี่ยผมว่านะโกงครับผมแยกดันได้สองตำแหน่งเลย carry เนี่ยได้ป้อมสบายเลย มาเคลียร์เลนล่างหน่อยละกัน ไปเคลียร์เลนล่างหน่อย โอเค มาคู่หูมาช่วยเคลียร์หน่อย นั่นแหละครับท่านผู้ชม ผมเล่นกับคนอื่นนะผมไม่ได้เล่นกับอ่าคนในทีมนะครับผมเนาะ อ่ะ ตีนกไปตีนกไป Dark Slayer จะเกิดอีกสามวินาทีครับผม แต่ยังไม่ตีครับเพราะว่าของยังไม่พร้อม <coughs> โอเคมาเคลียร์เลนล่างหน่อยละกันนะครับผมนะส่งอีโมจิไปครับผมจังหวะนี้ เคลียร์เวทคลิปอุ้ยอีลูเมียตัน อย่าจะกระจุกเยอะ <laughs> ไม่งั้น ulti ลูเมียอาจจะโดน เอ โอ อี ก็เป็นได้เอาละครับมาเคลียร์เลนล่างกันหมดเลยก็ผมถอยก่อนเดี๋ยวกันจังหวะนี้ขอซิกแซกโยกไป flicker โยกหรือเปล่าจังหวะนี้เอ้าไอโอโดนผมขอ stun ไม่ flicker โอ้โหเกินไปเกินไป flicker โยกอีกรอบหนึ่งฮิตเตอร์มาช่วย support แกแกดึงผมไม่ได้หรอกผมมีลิกเตอร์ค้ำคอยคอยซับอยู่ <laughs> อุ้ยแต่เลนกลางครับผมแพนด้าแพนด้าเตอร์โซนไม่น้ำผมไปช่วยแล้วครับจังหวะนี้ ผมมารอดแต่ว่าไปโอไม่รอดไงประเด็นน่ะอุ้ยอีลูเมียอุ้ย ต้องเสียเลนล่างครับผมล่างสามตัวครับแต่ว่า recall ทันครับผมแหมรอดไปแต่แพนด้าตีป้อมไม่แตกแต่ตอนนี้จะเสียสละเพื่อชาติรักดีเพื่อเธอครับผมเรียบร้อยครับ โอ้โห แต่เหมือนว่าเอลอาตรงกลางครับผมกะสามตัวจังหวะนี้ผมไปช่วย support เลยแล้วกันเนาะมาเคลียร์คลิปนิดนึงอิลูเมีย ulti แล้วเอออิลูเมีย ulti ไวยังเลยเว้ย patch นี้ ลืมคลิปเอง <laughs> มาครับเกิดใหม่ทั้งทีครับผมนะมาคู่หูกันต่อครับผมจังหวะนี้เดินคู่หูด้วยกันแล้วเก็บตากันสามตัวแล้วทำไมกูมาช้าวะ <laughs> ไปเลยกับเทปบอกเอากูเป็นตัวประกอบไงวะเนี่ยแม่งเอ้ยทุกคนคิวสามคนไปแล้วสามคิวไปฝั่งตรงข้ามไปแล้ว อ่าดันป้อมไปครับผมป้อมไปนะครับจังหวะนี้ฮายาเตะมาครับผม สิบสี่ต่อสองครับผมตอนนี้นาทีที่แปด อืมมาไปเคลียร์เอา Dark Slayer หน่อยละกันจังหวะนี้ผมบอกเลยนะเกมนี้ผมเล่น play safe มากอะทั้งแพนด้า เออเอาตรงนะแพนด้าไม่ได้ล้มผมเลย <laughs> แต่นาคอสด้วยครับผม แต่นาคอสบอกขอดันฟรี support เลนบนแล้วกันผมว่าไม่น่าทันว่ะ เรียบร้อยครับป้อมแตกครับผม มาครับคู่หูคู่ใจครับผมอุ้ยมันผิวดีไปแล้ว เอฟ เอ็ม วี พี ไปแล้วครับผมโอ้ยเอาแล้วครับ flicker โยกเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปโอใจเย็น โอ้โหเกินไปตะกี้นี้ เกือบฆ่าตายมั้งเนี่ยเกือบโดนแก๊กดึงแล้วนะตะกี้เนี่ย มาครับเลนล่างครับแพนด้า มาครับเดินคู่หูกันต่อครับผมจากเลนบนสู่เลนกลางครับผมจังหวะนี้ เนี่ยเดินคู่หูกันผมว่ามีความแบบว่า เหมือนมันความอวดรวย <laughs> อวดรวยจริงๆบอกไว้ก่อน ไมโอถ้าจำไม่ผิดถ้าใครที่แบบสุ่ม ห้าพัน เจ็ดพัน บอกแล้วว่าจุกมากนะแต่ผมเนี่ยไม่ได้สุ่มนะผมอุ๊ยโดนโดนโดนอื้อหือ flicker โยก แต่ล้างสถานะทันพอดีครับผม แพนด้าครับเอ้าแพนด้ามาล้วงเดไวโอจังหวะนี้เก็บ kill ไปจังหวะนี้บัตเตอร์ไฟไหลฟรีอีสปอร์ตครับผมแอลขวา flicker โยกครับแก๊จังหวะนี้ลาลิกเตอร์มาค้ำคอยครับผมจังหวะนี้แล้วตอนนี้ผมปิดทางแอลขวาของช่องแคมารากาจังหวะนี้สตาร์ลี่ไนท์ผมของทางโรไลออนจังหวะนี้สวยงามมากครับผมโอ้โหช็อตนี้ผมคิดว่าเป็นช็อตที่สวยงามมากจริงๆครับผมและปิดไฟได้เลยครับผมเนาะ โหโรไลออนแบบ stun สามตัวเพราะว่าฝั่งแก๊งเนี่ยเขาล้างสถานะไปแล้วนะครับผมเนาะเหมือนแบบว่าให้ไวโอล่อซื้อครับผมนะ <laughs> และเกมนี้ผมก็จบในนาทีที่สิบเลยนะครับจบแบบโคตรไวมากเลยครับผมเนาะ ถือว่าทีมช่วยกันซึ่งกันและกันนะผมดิกเตอร์คอยค้ำโรไลออน ulti สวยบัตเตอร์ไฟไหลฟรีครับผมนะผมยิงฟรีสปอร์ตนะครับผมนะจบไปแล้วนะครับผมเนาะโอเคครับผมก็คลิปการรีวิวของเทวนาคู่หูกับไวโอมีเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ see you again next time bye bye ครับผมเนาะเจอกันครับ skin ของ Nakroth Dimension Breaker ผมเนาะ bye bye ครับ